หลุด GM One Punch Man กิจกรรมฉลองครบรอบ 5 ปีแจกอาวุธกระบองเหล็ก UR บอกได้คำเดียวว่าโคตรสุดโคตรตึงโคตรอันตราย จะเป็นยังไง ไปดูกัน
Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม เติมเกม One Punch Man The Strongest ในราคาถูกที่สุด คุ้มที่สุด ยิ่งเติม ยิ่งลด เติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ รับไปเลย Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระ ผ่านบัตรเครดิตที่สามารถผ่อนชำระได้นานสูงสุด 10 เดือนพร้อมบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์เติมถูก เติมง่าย เติมไว ตลอด 24 ชั่วโมง ต้อง Richman Shop เท่านั้น
ก็สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเต่าเชนะครับทุกคนวันนี้อยู่ที่เซิร์ฟเวอร์ 622 ใน ID ของพิเคต OB1 นะครับผมนะซึ่งวันนี้ครับผมทาง GM One Punch Man นะครับผมได้ทำการหลุดกิจกรรม ร้านทำเค้กมานะครับทุกคนนะซึ่งกิจกรรมเนี้ยมันจะมาในวันพรุ่งนี้นะครับผมนะอย่างที่ผมเคยแจ้งไปในคลิปที่แล้วนะว่ากิจกรรมนี้จะเป็นการใช้บิงโกนะครับผมนะ และของรางวัลนะครับทุกคนนะแม่งหลุดเป็นอาวุธกระบองเหล็ก UR มานะครับผมซึ่งผมบอกเลยว่าโคตรโหดโคตรอันตรายนะ เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กิจกรรมนี้กันนะครับทุกคนนะว่าแนวทางการเล่นกิจกรรมนี้จะเป็นประมาณไหนนะครับทุกคนนะเป็นการวิเคราะห์ของผมคนเดียวนะครับทุกคนนะมาก่อนไปรับชมคลิปต่อทุกคนฝากกันกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการคลิปต่อไปกันด้วยนะครับผม
ทุกคนกำลังประสบปัญหานี้อยู่ใช่ไหมกับการเล่นเกม One Punch Man The Strongest ไม่ว่าจะเวลช้า ดันพลังไม่ทัน ตามเพื่อนไม่ทัน สู้เพื่อนไม่ได้ หรือไม่มีเวลาเล่น วันนี้ผมขอเสนอแนวทางการแก้ปัญหา เต๋าเชช็อปร้านบริการรับเล่น ID One Punch Man The Strongest วันละ 35 บาท จ้าง 3 วันดันพลังฟรี1ครั้ง หรือจะจ้างดันพลังอย่างเดียวก็มี สนใจสามารถดูรีวิวก่อนได้ บอกเลยว่างานดีจัดงานถูกงานไวงานดีต้องเต๋าเชช็อปใครสนใจสามารถติดต่อมาที่ Facebook ของผมได้ขึ้นรูป Facebook ให้ดูนี่มาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ
มาครับทุกคนนะเดี๋ยวเราขึ้นรูปใหญ่ให้ทุกคนได้ดูกันเลยนะสำหรับกิจกรรมนี้ครับผมนะก็เป็นกิจกรรมร้านทำเค้กนะครับทุกคนนะครบรอบ 5 ปีนะครับผมนะซึ่งกิจกรรมนี้ก็จะมาในวันพรุ่งนี้นะทุกคนรอไว้ได้เลย ซึ่งผมบอกเลยว่ากิจกรรมเนี่ยจากที่ผมวิเคราะห์นะน่าจะคล้ายๆกับกิจกรรมที่แจกลูกแก้วราชาไทเลือก SSR โบดนะครับผมนะซึ่งตอนนั้นก็มาในรูปแบบคล้ายๆบิงโกเหมือนกันนะครับผมแต่เป็นการเหมือนเปิดช่องนะครับผมซึ่งผมมองว่ากิจกรรมเนี่ยใช้เพชรแน่นอนไม่ได้ใช้ป๋องม่วงนะเพราะว่ากิจกรรมป๋องม่วงเนี่ยน่าจะเข้ามาในวันที่6นะครับผมนะแต่ก็ไม่แน่ไม่นอนครับผมต้องรอดูในวันพรุ่งนี้นะซึ่งดูจากทางซ้ายนะครับผมนะมันก็จะมีช่องเป็นบิงโกนำโชค quest รายวันแล้วก็กล่องของขวัญเค้กนะครับทุกคนนะแล้วก็การ์ดอวยพรแสนหวานแล้วก็มีการแลกของขวัญด้วยนะซึ่งจากที่ดูของรางวัลนะครับทุกคนนะก็จะมีเป็นกล่องเลือก UR นะครับผมเป็นเศษนะครับผมนะแล้วก็เพชรมีบัตรอัพดาวแล้วก็มีการ์ด EP บัตร supply แล้วก็ตั๋วแดงนะครับผมนะแล้วก็เป็น supply กันแล้วก็เป็น supply rune นะครับทุกคนนะตรงนี้ก็เป็นของรางวัลนะในการบิงโกหรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจนะว่าสมมติถ้าเราบิงโกไปแต่แถวเนี่ยเราจะได้ของรางวัลตามที่มันบอกหรือเปล่านี่ไม่แน่ใจนะครับทุกคนนะส่วนต่อไปเป็นช่วงรางวัลทางขวามือทุกคนเนี่ยดีมากๆ12แถวก็จะได้เป็น อาวุธกระบองเหล็ก UR นะครับทุกคนนะซึ่งอันนี้น่าจะเปิดช่องครบ12ช่องหรือเปล่าก็ต้องรอดูในวันพรุ่งนี้นะ หรือ12แถวคือบิงโกครบ12แถวหรือเปล่าอันนี้ต้องรอดูนะครับทุกคนนะแต่จากที่ดูแล้วน่าจะเป็นการบิงโกครบ12แถวมากกว่านะซึ่งแม่งน่าจะยากมากๆทุกคนนะของรางวัลก็จะมีไล่เรียงกันไปนะผมนะ9แถวก็จะได้เป็น เป็นแผ่นทักษะนะครับทุกคนนะส่วน6แถวก็น่าจะได้เป็นไอ้นี่ครับผมเป็นกล่องเลือก ตั๋วนะครับทุกคนนะซึ่งมันก็เคยเข้ามาในตรงนี้นะผมนะกล่องเลือกตั๋วผมพาไปดูนะ นี่กล่องเลือกตั๋วมันอยู่ตรงนี้ครับผมนี่จากแพ็คที่เราเคยมาซื้อไว้นะครับผมใน 1,888 เพชรนะก็เป็นหีบเลือกตั๋ว supply นะครับทุกคนก็ค่อนข้างดีนะสำหรับหีบนี้ครับผมนะก็แจ๋วครับผมแจ๋วนะสำหรับกิจกรรมนี้นะคิดว่าน่าจะเตรียมเพชรไว้ประมาณ 10,000 บวกๆเพชรนะครับผมนะสำหรับอาวุธกระบองเหล็ก UR นะซึ่งผมบอกเลยว่าก็ค่อนข้างดีครับผมของฟรีนะ สำหรับสายฟรีก็น่าจะได้หรือเปล่าก็ต้องรอลุ้นในวันพรุ่งนี้นะเดี๋ยวอาจจะทำคลิปให้ดูอีกทีนะว่าวิเคราะห์กันอีกทีนึงสำหรับตอนกิจกรรมมานะว่าสายฟรีเนี่ยจะมีโอกาสได้หรือเปล่านะครับผมนะเดี๋ยวรอดูในวันพรุ่งนี้อีกทีนึงนะครับผมนะเป็นประมาณนี้ครับทุกคนนะกับการอัปเดตนะสกิจกรรมร้านทำเค้กเข้ามาใหม่นะแล้วมีเลาะหลอกจาก GM เลาะหลอกที่2ครับทุกคนนะนี่ปกตินะไอรางวัลขอพรเนี่ยแม่งต้องได้เป็นที่มันให้เราเลือกตอนแรกจะมีเป็น ลูกจะมีเป็นหินฮีโร่หินปีศาจใช่ไหมครับทุกคนนะแล้วก็จะมีเป็นเศษใช่ไหมแต่แม่งเลาะหลอกทุกคนนะ แม่งเอาเป็นการ์ดดาวม่วงเข้ามาแทนสำหรับวันนี้นะจะมีให้เลือกการ์ดดาวม่วงแล้ว บัตรอัพดาวธรรมดานะเลาะหลอกเข้ามาแทนนะผมไม่แน่ใจนะว่าอีก3วันเนี่ยจะเป็นอะไรนะครับทุกคนนะ ต้องรอดูกันไปนะผมนะครับทุกคนนะและสำหรับใครนะที่กำลังลังเลอยู่นะครับผมว่าจะสุ่มอัศวินจักรกล UR ดีไหมนะเดี๋ยวคลิปนี้ผมมาทำให้ทุกคนดูบ้างนะเป็น1 vs 6ผมเตรียมทีมไปแล้วนี่1 vs 6นะครับผมนะคือผมจะไป1 vs 6กับทีม meta ทุกคนได้ดูกันนะว่าอัศวินตัวเดียวเนี่ยมันจะไหวหรือเปล่านะผมนะเพื่อเป็นการประกอบการตัดสินใจของคนดูนะผมนะเอาใครดีอะชื่อไทยอ่ะคนนี้แล้วกันผู้กองต้นกล้านะครับผมนะก็ทีม meta เลยครับทุกคนนะนำทัพไปด้วยคอจากพระเด็กแล้วก็มีเป็นกระบองเหล็ก UR ครับผมนะแล้วก็ G4 G45 อีกาซาไนโซนิกแล้วก็เป็นคิงครับผมนะขอลุยหน่อยแล้วกัน ว่าอัศวินตัวเดียวเนี่ยมันจะไหวหรือเปล่านะผมนะมา ดูกันเลยแล้วกันโดนเปิดก่อนแน่นอนอยู่แล้วผมนะเพราะเขามีโซนิก ป๊อป speed นะโอ้โหผมโดน G4 เผามาก่อนแล้วโซนิกหาฝนสังหารมาตรงนี้บึ้ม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 7 ล้านนะผม ยังติดไม่ย่อท้อเพราะเรามีรูนโล่อมตะผมโดนอีกาสไนต่อยย้ำมาโอ้โห146 ล้าน damage จะโดนบล็อกลูกไฟรัวๆผมไม่มีลูกไฟใช้แน่นอน โดนบล็อกลูกไฟรัวๆคิงติ๊กตอกติ๊กตอกมาครับผม ยังไง ช็อตนี้เราจะได้สวนเมื่อไหร่ทุกคนรอดูกันโอ้โหไล่ ulti ไปก่อน จากฝั่งปลาหมึกของเรา ไล่ ulti ไปก่อนทุกคนปลาหมึกของเราแต่ละตัวเฮ้ยมีติดบวกขยี้ให้ด้วยนะ มีติดบวกขยี้ด้วยนะเอาดิเอาดิ มีติดบวกขยี้ด้วยนะอีกาซาไนเขาซัดมาต่อครับผมแบบติดโล่เท่าไหร่ damage ไม่เข้าผมเพราะติดโล่อยู่ตอนนี้ระเบิดเพี้ยนไปตายหมดครับผม และคิงติ๊กตอกติ๊กตอกมายังไง จากพัดเด็กเราลัวแขนกลโอลมานฝั่งเขาดิไม่ใช่ฝั่งเราปึ้มมา200,000นะผมยังไม่ตายอยากตายว่ะตรงนี้อยากตายว่ะทุกคนโอ้โหปาดไปธรรมดา 90,000 T4 T4 T5 ฉีดมาโอ้โห4.9 ล้านติดไม่ย่อท้อผมแล้วก็โดนสนามลูนจะฝั่งผู้กองต้นกล้าผมแล้วก็บองเหล็กทุบมาติดโล่อยู่ช็อตนี้ damage รวม5ผม ยังไงต่อโซนิกหาฝนสังหารบล็อกลูกไฟเข้ามาต่อ turn ที่2ล่วงลงไปนอนสวินผมฟื้นคืนที่กลับมาแล้วปาด110 ล้าน ปาด110 ล้านโดยอีกาสนายต่อยกลับมา15 ล้านแล้วลุกขึ้นมาปาดต่อ ปาด172 ล้าน ลงไปหวันเลยครับทุกคนอีกาสนาย ทุกคนดูเอาแล้วปาดธรรมดามาแล้ว G4 G4 G5 ฉีดมาผม ยิ่งตายยิ่งเก่งผมบอกเลยอัศวินตัวนี้ยิ่งตายยิ่งเก่งลุกขึ้นมาปาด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 แถวกลาง169 ล้านทุกคนติดโล่ไปแล้วตายอีกแล้วอัศวินผมแล้วลุกขึ้นมาปาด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 180 กว่าล้านครับทุกคนนะโอ้โห โดนหาหนสังหารมาบล็อกลูกไฟมาผม ยังไงตายไหมบึ๊บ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 ตายแน่นอน ตายแน่นอน แล้วลุกขึ้นมาปาดอีกบึ๊บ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 280 ล้าน แรงจัดแรงจริงทุกคนนี่แค่ turn ที่3เนี่ยโอ้โห เหลือ1 ต่อ 1 vs กับคิงนะทุกคนซึ่งคิงมันไม่มี damage อะตอนเนี้ย คิงมันได้แค่ buff อย่างเดียวเลยแล้วเราไม่มีลูกไฟใช้ก็ต้องรอลูกไฟกันก่อนนะครับผมจังหวะนี้ น่าจะได้ไปหนึ่งทีและคิงเขาติ๊กตอกติ๊กตอกมา ถ้าเราไม่ได้ปาดคิงเขานี่เราก็ไม่ชนะนะครับทุกคนเพราะว่าถ้าเราเอาทีมเขาไม่ลงเนี่ยเราแพ้นะ แล้วคิงเขาติ๊กตอกติ๊กตอกมาแล้วแต่เรามีลูกไฟใช้แล้วทุกคนช็อตนี้ เรามีลูกไฟใช้และสนามรูเราไปก่อนแล้วขอปะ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  เรียบร้อยครับทุกคนนะโอ้โห ทำ damage ไปเท่าไหร่อัศวินตัวนี้ดูแล้วกันทุกคนนะ985 ล้าน สุดจัดๆทุกคนนะก็เป็นทางเลือกให้ทุกคนนะสำหรับใครที่ จะเอาหรือไม่เอานะก็คิดกันไปนะผมนะแต่ผมบอกเลยว่าถ้าใครไม่เอานี่พลาดแน่นอนนะเพราะว่าตัวมันเก่งจัดๆเลยนะครับผมสำหรับตรงนี้นะทุกคนนะเป็นประมาณนี้ครับทุกคนนะสำหรับกิจกรรม ไอ้เค้กที่จะมาในวันพรุ่งนี้ก็รอดูอีกทีในวันพรุ่งนี้ได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปไว้นะว่าสายฟรีเนี่ยจะมีโอกาสได้หรือเปล่านะและแนวทางการเล่นกิจกรรมจริงๆเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับทุกคนนะเป็นประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวผมมาอัปเดตให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ